เนี่ยครับ คุยกันแบบสดๆเลยนะฮะ พวกนี้จะใช้วิธีการ เขาเรียกว่าทำให้มันดูเป็นขบวนการยุ่งยากซับซ้อนขึ้น จากโทรศัพท์เปลี่ยนมาเป็นไลน์นะครับ อันนี้คุยกันแบบสดๆ อ้างว่าเป็นโรงพักนะครับ สถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา แล้วตอนนี้เนี่ยเขาพยายาม ที่จะโทรเข้ามาเป็นโทรทางไลน์นะฮะ เพราะแน่นอนเขาไม่สามารถคุยโทรเป็นโทรศัพท์ในแบบปกติได้ที่เขาโทรมาเมื่อสักครู่นี้เขาเรียกว่าเป็น วี โอ ไอ พี หรือที่เรียกว่า Voice over Internet Protocol เป็นการโทรในแบบใช้คอมพิวเตอร์แต่โทรเข้าโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะกดรับเพิ่มเพื่อนนะ แต่แต่สิ่งที่ผมทำผมไม่ได้แนะนำให้ทุกคนทำตามนะครับ อันอันตรายนะครับเหมือนกำลังโชว์จับจระเข้ให้ดูนะฮะไม่ใช่ให้คุณลงบ่อจระเข้แล้วมาเล่นเองนะครับ แต่เนี้ยผมทำเป็นวิทยาทานนะครับเป็นห่วงชาวไทยครับ เครียดมากเลยเจออย่างนี้ขนาดขนาดผมเนี่ย มีคลิปเป็นสิบล้านวิวนะฮะ มันยังอุตส่าห์เห็นหน้าผมยังจำไม่ได้ นะก็ลองดูครับมาเล่นกับผมมือปราบคอลเซ็นเตอร์จะเป็นยังไง อ่ะเริ่มนะครับ ครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
อ่าได้ยินครับได้ยินครับ
ครับพี่
มันมันเป็นมายังไงครับเนี่ยคุณนันทวัฒน์
คือ มันเริ่มจากนี้ครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมีโทรศัพท์จากกสทช เขาบอกว่า
ครับ
เลขหมายของท่าน มีผู้ร้องเรียนจำนวนมากจะทำการปิด หมายเลขโทรศัพท์ของท่านภายในสองชั่วโมง แล้วจากนั้นก็เข้าสู่ระบบที่คุยกับเจ้าหน้าที่นะครับพอกดศูนย์ปั๊บเข้าสู่เจ้าหน้าที่
ครับ อืม
เจ้าหน้าที่เขาอธิบายให้ฟังว่าเนี่ยผมเนี่ยมีชื่อ เข้าไปจดทะเบียนในเบอร์โทรศูนย์
ครับ
นะครับ ลงทะเบียนไว้ในระบบของ เอ ไอ เอส เมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด มีนาคม
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
อืม ครับครับ
แล้วก็เขาบอกว่าหมายเลขเอกสารที่เขาให้ผมแจ้งกับตำรวจคือ เก้าสองแปด จุดเจ็ดห้า คือเขาบอกมาแค่นี้ครับ